Come on, y'all, let's rock.
กราบสวัสดีครับกับรายการอาพาซ่านะครับ เนี่ยไม่เอาขึ้น เอาลงเอาขึ้นให้กูเลย เอาเลยกูไม่อายเอา
หน้าตึง
ไป
ไม่ได้
เอา ครับรายการพาซ่านะครับมันไม่เอาขึ้นกูก็ไม่เอาลง
อะไรวะ
เป็นคลิปแรกเป็นคลิปแรกครับเพื่อว่าให้คนในเพจครอบครัวตัวอานะครับมาสนุกและปลอบรางวัล
เออ
เนี่ยกูกลัวใจสองคนนี้เหลือเกิน เอาละครับคลิปแรกนี้นะฮะเราจะมีการแข่งขันเพื่อให้หาคนแจกรางวัลเลยนะครับกินน้ำอัดลมนะครับ เป็นการกินโดยที่ว่า เป็นการกินนะครับโดยที่ยกไปอย่างเดียวนะครับห้ามเอาลงนะครับใครพุ่งคนแรกถือว่าแพ้นะฮะผู้เข้าแข่งขันสองคนนะครับมาเลยครับผม ทันชื่ออะไรครับ
ถามใครก่อนวะ
ถามคุณก่อน
ชื่อต้มจืดครับ
โอเค
โอเค
คนที่สองครับ
หล่ออะ
คิดไม่ออก
ลืม ชื่ออะไรอ่ะ
พูดสิ
โอเค
ที่เป็นไทยครับ
เออ
มึงเอาคนอย่างนี้มาแข่งกับกูเหรอเนี่ย
นี่เขา
เอาคนอย่างนี้
ของรางวัลนะครับเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทางทีมงานของเรานะครับจัดให้นะครับเป็นเสื้อครอบครัวตัว R นะครับนี่ข้างหน้า
ห้าตัว
5ตัวครับแล้วก็อันนี้ข้างหลัง
สวยไหม
เพีย โดน เอาละครับการแข่งขันของเรามีดังนี้นะครับผม
อุ้ยหน้าล้าวอ่ะ
ดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อดังสีดำชนิดหนึ่งนะครับแต่เราขอแกะ
อุ้ยปรี เลยเฮีย
แบรนด์ออกนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเห็นแบรนด์
ตกลงแดกโค้กหรือแดกแบนครับพี่
ถ้าอยากเห็นไอ้นี่นะครับขอให้สนับสนุนรายการเรานะครับเป็นคลิปแรกถ้าพี่เห็นใจทางบริษัทอะไรนั่นนู่นนี่นะครับ ผมอยากจะ กราบ
พอ
พี่เหลือเกิน
พอ
เอาละครับการแข่งขันมีอันนี้เอาไปเลย
เปิดให้ก่อนได้ปะ
ได้
กูกลัวมึงเขย่า
ครับ ได้
กูกลัวมึงเขย่ามา
เปิดฝาเลยครับ
เป็นโค้กซีโร่ป่ะเนี่ย
ไม่ได้
ไอ้ยี่น้ำตาลเยอะ
โอ้โห
เอายัง เดี๋ยวยังไม่ได้ให้กิน
แต่ไม่ให้กินนะครับ
ไอตัวโขกสนุกแล้วเว้ย
เอาอยู่ไกลๆ
ไอตัวถือไม้สนุกแล้วเว้ย
กิน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมึงอ่ะสนุกกว่าเพื่อนเลย
เออไอตัวถือไม้สนุกเว้ย
พร้อมไหมครับ
เดี๋ยวเซ่
อย่าเพิ่งกินสิพร้อมนะ
เดี๋ยว
โอเคครับพร้อมแล้ว5 4 3 2เดี๋ยวแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการกินอะไรเนี่ยต้องคิดถึงใจตัวเองก่อน เอาใหม่เอาโอเคพร้อม
มันหิวน้ำมันหิวน้ำมันหิวน้ำเออ
เดี๋ยวสิ อยู่น้ำ พร้อมนะ5 4 3 2แต่เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่พร้อมไงเมื่อกี้ไม่พร้อมไงเอาให้พร้อมกันดิขึ้นโชว์ให้พร้อมกัน
เอากินไปดิ ไอ้อ้วนเอาไว้ตี
เดี๋ยว มึงไปนับแล้วอยู่ไกลๆกู
โชว์ก็ขึ้นในพร้อมกันดิเนี่ยที่เรื่องโชว์ขึ้นทีละคนเนี่ย
มึงไปนับแล้วอยู่ไกลๆกู
โอเคพร้อม5 4 3 2เริ่ม อย่าพุ่งนะ
เฮ้ยเหี้ย
Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my
ร่วมสนุกนะครับในการทำแบบนี้นะครับผม
การทำแบบนี้
พิมพ์ R1 นะครับเป็นคุณต้มจืดนะฮะว่าชนะพิมพ์ใต้คลิปของเรานี่เลยนะครับ ส่วนพิมพ์ R2 นะครับเป็นไทยชนะนะครับพิมพ์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเรากับพี่ๆทุกคนนี้นะฮะที่ดูอยู่เราชอบคำตอบหรือว่าส่งเร็วหรือว่าอะไรไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับแจกกันเลยนะครับผม
Come on, y'all, let's rock.